งั้นในแง่ของบริษัทจดทะเบียน ผมเชื่อว่าวันนี้ตัวเล็กเซ็กซี่กว่าตัวใหญ่ อย่างที่เล่า
อืม
Market Cap สองพัน ไปเป็น ห้าพัน ทำง่ายกว่า Market Cap จาก สามหมื่นไปเป็นสี่หมื่น
ไปเป็นสี่หมื่น
ผมจะถามกลับไปว่า Capital Market Strategy ของคุณคืออะไร
อืม
นะครับ เข้าตลาดมาตั้งเป้าเติบโต สิบเปอร์เซ็นต์ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปี ความท้าทายคือ จี ดี พี เราโต สามเปอร์เซ็นต์
ไม่ถึงแล้วนะคะ
เราจะไป challenge ตัว จี ดี พี ของประเทศเรายังไง
อืม
แต่กลับมาสมมุติเราทำเรื่องของ Capital Market Strategy คือการวางแผนกลยุทธ์ในตลาดทุน คุณเล็ง target ชัดๆเลยว่า ผมยกตัวอย่างเนาะ คุณเจอเอ่อคนที่เป็น role model เป็นบริษัทที่เป็น role model ที่คุณอยากเดินตาม หรืออยาก partner เขาเลยเนี่ย ตั้งเป้าชัดๆเลยเราเข้าตลาดเพื่อให้เขามาเป็น partner การเข้าตลาดเนี่ยไม่ใช่ว่าเหมือนเข้าเส้นชัยนี่ <laughs> ทุกคนคิดว่าโอ๊ยสำเร็จแล้วธุรกิจ
ไม่ใช่ Happy Ending
ไม่ใช่เลยครับ ผมจะแชร์ว่าจริงๆการเข้าตลาดเหมือนกันนับหนึ่งเลย
ค่ะ
คุณแค่ย้ายจากสมัยก่อนคุณอาจจะอยู่บนบกเนาะแต่พอเข้าตลาดคุณคุณกำลังเข้าไปน่านน้ำทะเลใหม่
ทางออกสู่ทุกปัญหาทางด้านตลาดทุน ค้นพบคำตอบกับเรา